สวัสดีครับ Dunk City Dynasty เซิร์ฟไต้หวันนะครับวันนี้พามาดู skill Dennis Rodman นะครับ ราชา rebound นะครับซากุระงิฮานามิจิตำแหน่ง power forward นะครับ ตัวละครตำนานเปิดได้จากตู้ตำนานนะครับ อันนี้ก็คือ status คร่าวๆ เดี๋ยวเรามาดู skill แรกก็คือ skill ulti นะครับ ulti rebound อันนี้ passive นะครับ เวลามีคนชูตพลาด เราจะเห็นตำแหน่งบอลตกนะครับ แล้วก็ถ้าในจังหวะที่บอลตกแล้วเรายืนตรงนั้นเนี่ย จะทำให้เราได้ blocking resistance rate แล้วก็ค่าแย่ง rebound เพิ่มขึ้นนะครับ แต่ถ้าอยู่นอกวงตกก็จะได้ระยะ rebound เพิ่มขึ้นนิดนึงนะครับ อันนี้เป็น skill rebound ครับ อันนี้ถ้าอยู่ใกล้ทีมตรงข้ามภายใน 2 เมตรนะครับ ระหว่างที่เรากด sprint เนี่ย มันจะกดท่านี้ได้คือวิ่งชนนะครับ แล้วก็มันคือท่าที่เราวิ่งกลับใต้แป้นนั่นแหละ แต่ถ้าเราชนฝั่งตรงข้ามได้นะครับ ก็จะทำให้เขาเซนะ เงื่อนไขท่านี้คือเราต้องกด sprint ก่อนนะครับ ต่อไปเป็นท่าส่งนะท่านี้เวลาเรารับบอลจากเพื่อนระยะไกลนะครับ โอกาสที่บอลจะตกเนี่ยเป็นศูนย์เลยนะครับ ถ้า Rodman ยืนในตำแหน่งภายใน 4 เมตรจากห่วงเนี่ยสามารถกดส่ง skill นี้ได้นะครับ ก็คือการส่งได้ทั้งความเร็ว ความแรง แล้วก็ระยะทางที่ไกลขึ้นนะครับ ก็เป็นท่าที่คอยพักบอลให้เพื่อนได้นะ ก็เป็น skill ที่ดีในการเป็นตัวพักบอลให้นะ ต่อไปท่านี้ครับก็คือวิ่งชนสกรีนนะครับ เงื่อนไขเดียวกับกระแทกนั่นก็คือต้องกด sprint ก่อน แล้วก็ skill นี้จะโผล่ขึ้นมาให้กดนะครับ ไถสกรีนทิ้งไปเลยนะครับ อันนี้ท่า dunk ครับ จุดเด่นอันนี้ของนี้ก็คือไปกดหลังแป้นได้นะครับ ก็จะเดินกลับเข้ามา dunk ให้ ในส่วนของรายละเอียด skill นะครับ ในแถว ulti นะครับ ช่องที่ 1 คือเพิ่มค่า rebound นะครับ 2 เพิ่มระยะ rebound 3 เพิ่มพลังงาน ulti ตอนที่เราเก็บบอลได้นะครับ 4 เป็น skill นะครับ อันนี้เดี๋ยวต้องไปลองกันนะครับ ผมไม่มั่นใจเหมือนกัน ก็คือการ ขัด ulti rebound ของคนอื่นนะครับ แต่เงื่อนไขคือเราต้องมีค่าพลังงาน ulti ที่1,500หรือว่า ulti เต็มนั่นแหละนะครับ ผมไม่มั่นใจว่ามันใช้กับ skill rebound ของใครได้บ้างนะครับ ไม่รู้ว่าพอใช้แล้วพลังงาน ulti เราจะลดลงหรือเปล่านะครับ ในแถว passive ครับช่องที่ 1 คือเพิ่มค่า rebound ถ้าอยู่ในจุดที่บอลตกนะครับ2ถ้ามาอยู่ในจุดที่บอลตกเนี่ยระยะ rebound จะเพิ่มขึ้นนะครับ ช่องที่3นะครับถ้าเราประกบ center หรือว่า power forward ทีมตรงข้ามนะครับจะได้มุมตกเพิ่มขึ้น 60 แล้วก็ค่าจัมเพิ่มขึ้นนิดนึงนะครับแล้วก็จะเพิ่มรบกวน dunk มั้งหลังจากบล็อกลูก dunk ได้นะครับแต่ว่าถ้าเราสลับตัวกันไปกัน SF SG หรือว่า PG จะได้ movement speed เพิ่มแทนนะครับขึ้นนิดนึงช่องถัดไปเป็นช่องการรบกวนก็ 3 ช่องสุดท้ายเป็น fancy move ครับอันนี้ปกติแล้ว fancy move ผมจะไม่ค่อยอัพไม่อัพเลยนะครับแต่ว่า Rodman ถ้าผมเล่นผมก็คงจะอัพท่านี้มานะครับ ต่อไปแถว rebound นะครับ ช่อง 1 ถ้า rebound fail จะได้พลังงาน ulti เพิ่มนะครับ ส่วนช่องที่ 2 เนี่ยเขาเขียนว่าโอกาส rebound being block ไม่มั่นใจว่ายังไงนะครับ จะลดโอกาส rebound being block นะครับ ช่องที่ 3 เป็นท่านะครับ เป็นท่า tip in นั่นเอง จะกดได้ตอนที่เพื่อนเรายิงพลาดนะครับ แล้วก็ถ้าเราอยู่ภายใต้ ห่วงห่างจากห่วงประมาณเมตร2เมตรเนี่ยจะเป็นท่า dunk กลับเข้าไปนะครับแต่ว่าถ้าอยู่ประมาณ 2-3-4 เมตรเนี่ยจะไม่ได้ครับจะเป็นท่า tip in แทนนะครับช่องที่ 4 จะเป็นอัตรายัด dunk กลับเข้าเป้านะครับแล้วก็ 5 เป็นอัตรา tip in เข้าเป้า ต่อไปเป็นแถวกวนส้นตีนนะครับแถวช่องแถวนี้ช่องที่ 1 ก็คือถ้ากระแทกได้ครับคู่ต่อสู้จะโดนลดความเร็วด้วยนะครับในช่องที่2ครับก็จะได้ท่ากระดึบเพิ่มขึ้นมานะครับก็คือถ้าเรา rebound fail นะครับก็จะสามารถกดกระดึบได้นะแล้วก็เวลากระแทกเขาด้วยนะครับจะกระดึบได้อีกทีหนึ่งไม่มั่นใจว่าเวลาบล็อกพลาดหรือว่าบล็อกได้กระดึบได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวต้องไปลองช่องที่ 3 คือเวลากระดึบก็จะได้ movement speed เพิ่มขึ้นนะครับต่อไปแถวท่าส่งนะครับ1คือระยะส่งปลอดภัย 2 คือความเร็วในการส่งแล้วก็ 3 ก็คือโอกาสโดน intercept หรือว่าตัดบอลนะครับส่วน 4 นี่คือท่า diving นะครับหรือว่าท่าพุ่งนะครับพุ่งไปเก็บบอลนั่นเองตะครุบบอลนะครับ ช่องที่ 5 คืออัพระยะพุ่ง ต่อไปแถวกระแทกสกรีนนะครับ 1 ก็คือได้ค่าต้านทานสกรีนมั้ง แล้วก็ 2 ก็คือได้ movement speed เพิ่มขึ้นนะครับ เวลาเราชนสกรีนได้นะครับ โดยแถว dunk ครับ 1 คือ dunk เข้าเป้า 2 คือลดน่าจะลดโอกาสโดนตบนะ หรือโอกาสโดนรบกวนนี่แหละ 3 คือท่ายิงนะครับ ก็คือเหมือนเกมจะใส่ท่ายิงมาให้ออกมายืนข้างนอกได้บ้างมั้ง 4 ก็คือเพิ่มอัตรายิงตอน open shot นะครับ หรือว่าตอนโล่งก็จะยิงแม่นขึ้นนะครับ หมดแล้วครับ Dennis Rodman สำหรับรายละเอียด talent เดี๋ยวไปดู enhance กันดีกว่า ขั้นแรกนะครับ ได้ dunk บวก 2 แล้วก็เมื่อใดก็ตามที่ผู้เล่นคนใดยิงโดนห่วงเป็นครั้งแรก หรือว่าบอลตกพื้นนะครับ cooldown sprint จะ reset แล้วก็ movement speed เพิ่มขึ้น 0.3 เมตรต่อวินาน 3 วินาทีนะครับ อันนี้ก็ดูดีนะบวก 2 ได้ค่า dunk บวก 3 นะครับ แล้วก็ได้ fancy move 3 ก็คือ layup close shot บวก 5 นะครับ ระหว่างกด sprint โอกาสโดนหักขาลบ 20%นะ4ก็คือได้ค่า strength บวก 5 5 คือได้ jump น่าจะ jump นะครับ น่าจะ jump บวก 5 แล้วก็เมื่อ Rodman ถูกตบหรือว่าชนกับคู่ต่อสู้ที่ถือบอลระยะเวลาเคลื่อนที่และความแข็งแกร่งที่เกิดจากการชนลบ 30%หลังจากเผชิญหน้าคู่ต่อสู้ความเร็วในการเคลื่อนที่ของเขาจะเพิ่มขึ้นเล็กน้อยเป็นเวลา 3 วินาที อันนี้ก็ไม่มั่นใจนะครับว่าแปลถูกมาหรือเปล่า พอแปลเป็นอังกฤษก็ยังมึนๆอยู่นะครับ แปลเป็นไทยก็ยิ่งมึนเข้าไปเลย ส่วนอันที่ 6 ครับ ได้ค่า backboard บวก 5 อันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไรนะครับ โอเคครับ เรามาลอง Dennis Rodman กันดีกว่า อันนี้คือท่า dunk นะครับ เฮ้ย โอเค อันนี้มีท่าตะครุบนะ ท่าตะครุบบอลท่า dunk ใช่ไหมลอง tip in ดิ โหน่าจะไม่ได้นะครับ อ๋อโอเคได้อยู่ ผมปรับเป็นแบบว่าไม่ลงนะครับ มันจะได้มา rebound มาเล่นๆกันแต่บางทีมันก็ไม่ติด tip in นะ ผมไม่มั่นใจว่า มันเป็นเพราะอะไรนะครับ แล้วก็ ulti ครับ ulti rebound เสียดายผมไม่มีเพื่อนมาลองด้วยนะครับ ว่าอยากจะลองท่าชนสกรีนนะครับอยากลองท่าชนสกรีนแล้วก็ท่ากระแทกวิ่งเข้าใต้แป้นนะครับ แล้วก็อีกข้อดีที่ผมแบบคิดว่าดีมากๆเลยนะครับในการเล่น แล้วก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งเลยที่นอกจากการ rebound ที่โหดร้ายแล้วเนี่ยสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญนั่นคือการเป็นตัวพักบอลให้กับเพื่อนได้นะครับ ด้วย skill ส่งอะที่มันสามารถ รับบอลแบบ รับระยะไกลแล้วบอลไม่ตกมือนะครับแล้วก็ส่งกลับให้เพื่อนได้ไวอีกแล้วก็เวลาส่งกลับมันโอกาสโดน intercept น้อยลงนะครับบอลส่งไวขึ้นแรงขึ้นระยะส่งก็ปลอดภัยขึ้น เป็นตัวใต้แป้นที่พักบอลให้เพื่อนได้อะครับพวกตัวลำมันจะลำมาใช่ไหมพอมันหมดมุกหมดท่าเนี่ยไปต่อไม่ได้ก็จะคืนกลับมาแล้วก็เอาบอลไปลำใหม่ ซึ่งการที่มี skill นี้ทำให้มัน safe ขึ้นเยอะเลยนะครับเสียดายที่ไม่มีเพื่อนนะไม่ได้ลอง skill ไอ้พวก skill ชนนะครับแล้วก็ชนสกรีนแล้วอยากลองเหมือนกันนะครับแต่ว่าเอาเป็นว่าใครอยากดู gameplay เต็มๆหรือว่าอยากหา gameplay ของ Rodman นะครับไปดูสตรีมเมอร์ของไต้หวันได้นะครับก็เขาก็เล่นกันเจอแทบทุกตานะครับสำหรับ Dennis Rodman แต่ส่วนใหญ่ก็นั่นแหละครับที่ผมดูมาก็คือส่วนใหญ่เป็นตัวพักบอลแล้วก็ rebound ไอ้พวกท่ากันชนท่าชนสกรีนท่ากระแทกอะไรเงี้ยจะไม่ค่อยได้เห็นนะบางทีมันไม่ได้ใช้นะครับแล้วก็ไม่มีโอกาสได้ใช้ละมั้งหลักๆ คือการรับพักบอลอย่างเงี้ยแล้วก็ทำหน้าที่ rebound เป็นเบไปนะครับโอเคก็สำหรับ Dennis Rodman วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับอยากดูคลิปตัวละครตัวอะไรต่อไปก็บอกได้นะครับแล้วก็ผมจะพยายามมา stream ให้ได้บ่อยๆนะครับช่วงนี้ที่ไม่ได้ทำคลิปแล้วก็ยังไม่ได้กด stream เพราะว่าไม่สบายนะครับก็เดี๋ยวถ้าหายดีเมื่อไหร่จะมาพยายามมา stream ทุกวันนะก็ลองฝากติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ